เฮกเตอร์ พีน่ายอดนักชกคิกบ็อกซิ่ง ชีวิตของเขาน่าติดตามกว่าที่ท่านคิด พีน่าเกิดเมื่อวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบสาม ที่ลอสแอนเจลิส รัฐแคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา เขาเป็นนักชกแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งหลายสมัย เชื่อว่าหลายท่านก็คงจะรู้จักนักชกคนนี้เป็นอย่างดี เขาก็คือคนที่แสดงอาการลบหลู่มวยไทย โคบาลลูกเจ้าแม่ไทรทองในขณะกำลังไหว้ครูและก็แสดงอาการล้อเลียนโคบาลตอนที่โดนเขาชกลงไปให้กรรมการนับแปดและต่อมาไม่นานเขาก็โดนหมัดโคบาลแพ้น็อกท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์ทั้งชาวไทยและก็ฝรั่งโดยส่วนมากจะออกไปในแนวสะใจที่เขาดูหมิ่นคู่ชกและก็ชกแบบประมาทเกินไปแต่ถึงอย่างไรก็ตามแรกเริ่มเดิมทีนอกจากเขาจะร่ำเรียนคาราเต้และคิกบ็อกซิ่งแล้วอีกวิชาหนึ่งที่เขาร่ำเรียนก็คือวิชามวยไทยนั่นก็เพื่อฝึกเทคนิคการออกอาวุธแบบมวยไทยและก็การป้องกันอาวุธของมวยไทยเมื่อถึงคราวต้องชกกับมวยไทยซึ่งซูเปอร์สตาร์นักสู้ระดับโลกหลายคนต่างก็ใช้วิธีนี้แทบทั้งนั้น รู้เขารู้เรารบร้อยครั้งชนะร้อยครั้ง ที่เห็นอยู่นี่ก็คือเขาเป็นตัวแทนของมวยไทยชกกับคิกบ็อกซิ่งซึ่งโดยส่วนมากแล้วถ้าเรามองแบบผิวเผินก็จะมองว่าบรรดานักชกคิกบ็อกซิ่งระดับโลกเขาจะเรียนรู้ศิลปะการต่อสู้แบบเดียวเท่านั้นนั่นเป็นความคิดที่ไม่ถูกต้องพวกนี้จะเรียนมาทั้งหมดทั้งคาราเต้ยูโดมวยไทยคิกบ็อกซิ่งและก็เทควันโดแล้วแต่ว่าการต่อสู้ชนิดใดจะสำคัญมากกว่าพีน่าเช่นกันพื้นฐานความแข็งแกร่งของเขามาจากมวยไทยสมัยต่อมาเขากลายมาเป็นนักชกคิกบ็อกซิ่งอย่างเดียวเนื่องจากมีรายการชกมากกว่ามวยไทยเขาจึงหันมาฟิตซ้อมรูปแบบคิกบ็อกซิ่งแบบเต็มตัวและต่อมาเขาก็สามารถคว้าแชมป์และก็แชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งได้มากมายหลายเส้นสำหรับชัยชนะส่วนใหญ่ของเขาเป็นการชนะแบบ เค โอ ไฟท์ที่ทำให้ชื่อเสียงของเขาโด่งดังเป็นอย่างมากคือการขึ้นชกกับโยเอลจูดาซึ่งเป็นบิดาของแซบจูดาอดีตแชมป์โลกมวยสากลอาชีพผู้ที่มีชื่อเสียงโด่งดังก้องโลก สำหรับโยเอลจูดาคนนี้เป็นแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งสามเส้น การเตะของพีน่ามีหลากหลายรูปแบบโดยเฉพาะการเตะด้วยเท้าหน้า หลังจากที่สามารถเอาชนะน็อกคู่ชกในรูปแบบการชกของคิกบ็อกซิ่งมาแล้วมากมายหลายคนการก้าวขึ้นชกกับโยเอลจูดาคนนี้ชื่อเสียงของเขาเป็นรองอย่างเห็นได้ชัดสำหรับจูดาจะมีอุปสรรคเรื่องอายุเพียงเท่านั้นส่วนเรื่องฝีมือและประสบการณ์เขาเหนือกว่าอย่างแน่นอน และในที่สุดประสบการณ์ก็ไม่สามารถช่วยเขาได้ เขาพ่ายน็อกเฮกเตอร์พีน่าอย่างบอบช้ำ โอ้ เมื่อมั่นใจในฝีมืออันเก่งฉกาจของตนเอง เขาจึงเริ่มออกชกกับมวยไทย เพราะเขามั่นใจว่าฝีไม้ลายมือและพลังกำปั้นของเขา ไม่น้อยหน้ายอดมวยไทยของโลกเลย เขามีตำแหน่งแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งการันตีหลายเส้นจึงเกิดความฮึกเหิมลำพองใจ เขาสามารถเอาชนะนักมวยไทยชาวยุโรปรวมถึงมวยไทยญี่ปุ่นมาแล้วมากมายหลายคน โอ้ พลังกำปั้นของเฮกเตอร์พีน่าถือว่ามีความหนักหน่วงรุนแรงเลยทีเดียว คนแล้วคนเล่าที่ตกเป็นเหยื่อกำปั้นของเขา นักชกชาวญี่ปุ่นมากมายหลายคนที่มีสไตล์การชกแบบมวยไทย ต่างก็ไม่รอดพลังกำปั้นของเขา โอ้ กำปั้นหนักจริงๆ ดูสิครับคนนี้โดนถลุงโดนถลุงมวยไทยชาวญี่ปุ่น และมีมากมายหลายคนต่างก็ถูกน็อกลงอย่างง่ายดาย โอ้ ดูสิครับ ต่อยเหมือนกับไม่ใช่หน้าคน กรรมการยุติการชก และประสบการณ์ครั้งสำคัญของเขาก็คือการก้าวขึ้นชกกับสามยอดมวยไทยเบอร์ต้นๆของโลก ซึ่งถือว่าเป็นมวยไทยที่เก่งจริงในยุคนั้น คือโคบานลูกเจ้าแม่ไทรทอง มูลาดซารี และรามอนเดกเกอร์ สำหรับการชกกับโคบานลูกเจ้าแม่ไทรทอง เชื่อว่าหลายท่านคงจะได้รับชมไปแล้ว จึงจะไม่ขอนำมาลงซ้ำอีก โดยเขาได้แสดงอาการไม่เหมาะสมในขณะที่โคบานกำลังไหว้ครู การชกในยกแรกเขาได้ถลุงโคบานลงไปให้กรรมการนับแปดก่อน และในต้นยกที่สอง เขาก็ได้แสดงอาการล้อเลียนโคบานโดยการทิ้งตัวลงไป และหลังจากนั้น เขาก็โดนน็อก หลังจากที่พ่ายแพ้อย่างบอบช้ำ เฮกเตอร์พีน่าก็คิดว่าการเรียนมวยไทยเท่านั้นที่จะสามารถเอาชนะมวยไทยได้ เขาบอกว่าเขายังเรียนมวยไทยได้ไม่ถึงครึ่ง เขาก็เลิกกลางคัน ต่อมาเขาจึงมาร่ำเรียนวิชามวยไทยเพิ่มเติม และก็เปิดค่ายสอนมวยไทยให้กับเด็กๆแบบฟรีๆ และต่อมาไม่นาน เขาก็เสียชีวิตกระทันหันด้วยโรคหัวใจเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า รวมสิริอายุของเขาได้ สี่สิบหก ปี ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ จากท้าวกาดำ